มัน มาทรงนี้ผมว่ายังไง จะทำมาเป็นโรงใกล้ๆด้วยนะ ไอ้นี่มันไม่รอดแน่ทุกคน ผมจะฆ่ามันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมชัยยุทธครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Arena Breakout ในโหมดปิดกั้นในแผนที่ Nortic นะทุกคน ได้ยินข่าวว่าแผนที่ Nortic เนี่ยมัน ปรับใหม่ใช่ไหมทำให้อัตราการ drop ของนี่ดีขึ้น ไม่รู้ว่าคนเขามโนกันเองหรือเปล่านะทุกคน ผมก็จะลองไปพิสูจน์ดู สักเกมสองเกมนะ ถ้าเกิด รอดได้ โดยวันนี้เนี่ยผมจะเอาบัตร สามหมื่น ไปเช่นเคยนะทุกคน แล้วผมก็ได้มาทำการเหมือนจะโกงระบบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็ยัด ยัดยาแก้ปวดยัดอะไรเข้าไปในเซฟนะทุกคน เอาไปใช้ดำรงชีพ แล้วเราก็จะไปในโหมดล็อกดาวน์แล้วก็ไปแผนที่นอกจิก เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเค อันนี้เราเกิดใกล้ๆไฮรูทเลยนะ เดี๋ยวพวกเราก็จะทำการ รีบวิ่งเข้าไปไฮรูทแล้วก็ไปฟาร์มของฟาร์มอะไรกันนะทุกคน ผมจะพยายามเปิดเซฟให้ได้มากที่สุดนะ ถ้ายิงโดนผมนะเมื่อกี้ผมตายแน่เลยมั้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเซฟล่างก่อนแล้วกัน อืม เพื่อนเรายังวิ่งไม่ถึงไหนเลยคน เสร็จแล้วแน่นอน เดี๋ยวเซฟนี้จะ ได้อะไรกันนะ จะได้ของแดงมาหรือเปล่าเนี่ย ต้องรอลุ้นทุกคน
ค่ะ
แต่โอกาสน้อยมาก เออ ไม่ค่อยหวังหรอก โอเค ได้อันนี้ก็ ก็ดีอยู่ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย ข้างบนมันเอะอะโวยวายอะไรกันวะ โอเค มีของอยู่ไหม ไม่มี อุ้ยเยอะเยอะเยอะ เชี่ย ชิ โดนแล้วทุกคน โดนเกาะนะ เปิดเลย เปิดเลย ปึ๊บ เซฟไฟฟ้า เซฟนี้ ต้องมีของแดงบ้างเลย สาม สอง หุ้ย นึกว่าสิงโต ถ้าสิงโตไม่คิดหนักเลยนะ เฮ้ย แขกไม่ได้รับเชิญ โอ้ยเชี่ย พวกแขกไม่ได้รับเชิญ แม่งกระสุนในสี่ผมไปละ เดี๋ยวเอาปืนมาใช้นะมัน เฮ้ย โอเคมาอีกตัวนึงละ ใช้ปืนบอทนี่นะเคลียร์บอทนะมัน สวย พยายามฟาร์มให้ครบนะถ้าเกิดเข้ามาในห้องเซฟ มีเสื้อมีกุญจงกุญแจป่ะเนี่ย หืม ไอ้เหี้ย อ้าวรีกระสุนรีอะไรแป๊บ วันนี้เราจะฟาร์มคนเดียวหมดจริงๆแล้วเนี่ย ข้างในมีเซฟอีกอันหนึ่งเลย ปิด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  โอเค แต่ว่าใช่ว่าเปิดเซฟเยอะจะได้ของดีนะทุกคน <laughs> เกลือล้วนๆนะครับ เราไปดูเซฟนี้กันครับ เซฟไฟฟ้านี่จะออกของแดง อืมอืมเอาได้ได้ อันนี้ได้ โอเค สวยเลย สวยโลน ห้าหมื่นอยู่นะ เมื่อกี้ ห้าหรือหกนี่แหละ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค จัดของสักแป๊บ ฟัง ซ่อนไว้ อืม มันยังมีของอยู่ไหม ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะ ลอจิก โอเค เดี๋ยวลองไปจุดถัดไป จุดนั้นน่าเป็นเซฟฟรีไหมทุกคน เดี๋ยวต้องลองไปพิสูจน์ดูนะ ซีดีนี่ของม่วงปะ ม่วงก็เฮียแล้วทุกคน <laughs> แล้วใครมันพยายามพูดนะวะ เสียงมันเด็กนะ อืม เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็ได้ เย้ของทองเริ่มมาว่ะ เพื่อนเจอคนนะ ไม่เป็นไร เราฟาร์มต่อไปทุกคน ภารกิจของเราคือพิสูจน์ ว่าแผนที่นี้มันสามารถที่ จะยังฟาร์มได้อยู่หรือเปล่า มันปรับมาแล้วมันดีขึ้นจริงไหม แจ็คเก็ตมีอะไร ปึ๊บ เละ เละ ยังไม่มีใครมาอีกนะ หืม ของเราอีกแล้ว ใครวะ ของแดง เต็มหน้าเลยไหมล่ะ เชี่ย ดูในทรงในเสื้อนี่มีอะไรบ้าง ให้
One down.
เม็ดเป็ด ใครวะ น่าจะเป็นบอทนะคนที่เดินเข้ามาเราเนี่ย ในด่านน็อตเทคเนี่ยเขา อุ้ย เชี่ย อ๋อ เพื่อนเรายิงบอทนะ เดี๋ยวเราฟาร์มในตู้นี้ก่อน เรามีของดีนะคน ซีทีอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ของม่วง ได้ได้ได้ อยู่ได้อยู่ เพิ่มมูลค่านะคน ผมจะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะ
What the fuck? Fucking covert.
อะไรของเขาอะ อืม โอเค อุ้ย นี่มันปรับเรทมาเก่งเปล่าวะ ผมว่าเริ่มจริงแล้วแหละทุกคน เฮียใครวะ วู้ฮู้เฮีย โอ้โห ลูกซอง ยูซัด เกือบแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาปืนเข้าไปใช้นะ ปืนแรงแรงแรงไหมล่ะ มาแล้ว พี่บอทเนี่ย เฮ้ย ขอสีว่ะ เอาขอสีมาใส่ก่อน มากันทุกคน มาแล้ว ไอ้บอท โผล่หน้ามา ไอ้บอท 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 เฮ้ ใช้อะไรบ้างเนี่ย หืม เอ็ม พี เอ็กซ์ ได้ได้ ดีทุกคน ปืนนี้ ผมชอบเล่น เดี๋ยวเก็บไปแล้วกัน เปลี่ยนดีก่อนทุกคน โอ้ อืม จัดของสักแป๊บนึง เซฟที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราก็จะมาเปิดอีกเซฟหนึ่ง มันต้องมาบ้างแหละ ผมแทบจะเหมาหมดทุกเซฟแล้วทุกคน แทบจะนะ <laughs> ไอ้เหี้ย ของดงของแดงนี่ไม่มาเลย อื้อหือ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรทุกคน แล้วก็เป็นของม่วงนะ นี่ ในนี้อาจจะมีกุญจงกุญแจก็ได้ พึบ ผมว่าผมไปออกดีกว่าทุกคน ตานี้น่าจะไม่ได้อะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปรีเกมใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมาดูมูลค่าที่เราทำได้กันวันนี้ครับผม ในเกมแรก สองแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสอง บาท ก็ไม่ได้แย่นะ แต่เมื่อยอยู่เหมือนกันทุกคนเมื่อกี้ แม่ง แผนที่อย่างกว้างอะ เราไป เรา เราไปโคตรเยอะ พยายามที่จะเปิดเซฟไม่ได้ หลายๆจุดนะ แต่เกมแรกของเราก็ของแดงก็ยังไม่มานะ เดี๋ยวเรา ลองไปดูในเกมต่อไปกันดีกว่าทุกคน โอเค ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันเรียกว่าอะไรนะ แต่รู้สึกว่าจะมีเซฟฟรี เดี๋ยวเราไปรีบวิ่งไปเปิดเซฟกันเลยดีกว่าทุกคน เซฟอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะนับเวลาด้วยใช่ไหม แต่ถ้าใครตาม ตามระเบียบเนี่ย ถ้าใครกดเนี่ย ก็จะเป็นคนได้ใช่ไหมทุกคน อือหือ อืมเฮียอืมโอ้โห โอเค เซฟจะเปิดแล้ว นั่นไงผมว่าแล้ว มัน มาทรงนี้ผมว่ายังไง จะทำมาเป็นโรงใกล้ๆด้วยนะ ไอ้นี่มันไม่รอดแน่ทุกคน ผมจะฆ่ามันนะ เฮ้ย ถ้าได้ของแดงนะมึง ไม่ใช่ โอเค กูเอามาแต่กูก็ มึงเอานี่ไปกินแล้วกัน เอาไปกินแล้วกัน เอาไปเป็นบทเรียน ไอเด็กเปรต ไปดีกว่าทุกคน สอนบทเรียนแค่นี้แหละ โดนตัวเองด้วยประเด็น แต่เมื่อกี้น่าจะหักหักหลายท่อนอยู่นะถ้าโดนเต็มๆแบบนั้น เรานี่ก็เกือบหักเหมือนกันทุกคน อย่านะคนอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะ คนเขาอุตส่าห์มายืนรอเปิดตั้งนาน โอเคช่างมาเถอะเดี๋ยวเราเปิดเซฟดีกว่า อืม ของด้งของเด้งนี่ต้องมาแล้ว เราเรายังได้ยินเสียงเขาเจ็บนะทุกคน สมหน้ามันครับ โอเค ขออะไรปลอบใจหน่อยว่าแม่งเพื่อนเพื่อนมาแย่งเปิดเซฟว่ะ เกมเนี่ยนะ ผมทำถูกไหมเนี่ยทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้ว่า ผมทำผิดหรือว่าอะไรหรือเปล่า ของม่วงได้อยู่ เดี๋ยวเราฟาร์มกันเหมือนเดิมนะคน เหมือนตาที่แล้ว ในรอบนี้ผมก็เตรียมกระเป๋ามาใหญ่เลยนะ เพื่อที่ว่าเก็บของเก็บขยะอะไรเงี้ย เอาไปขาย รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีอะไรละ เชื่อบอทเพียบ เกี่ยวแล้วกันไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เข้ามา ให้หมดทุกตัว เอาหมด เอ๊ะ อืมนี่นี่นี่เพิ่งดูคลิปเก่งเวอร์มาเฮ้ยแม่งดักตรงนี้คิดได้ไงวะ อืม ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเราไปเปิดเซฟฟี่ดีกว่าทุกคนเผื่อได้ของแดงนะไม่อย่าพูดถึงมันเลยไม่ได้สักที เอ๊ะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับณจุดจุดนี้ อืมของทองเออก็ยังได้อยู่ ก็ดีกว่าของม่วงเหรอวะของทองนี้ก็น่าจะหมื่นห้าอยู่มั้ง อืม จัดของเรียบร้อยแล้วก็ ไปดีกว่าทุกคน โอ้ ไม่มีใครฟาร์มจริงเหรอเนี่ย ดูกันทุกคนเย้เย้ อืม เซฟนี้เป็นของเรา นี่แหละ ถ้ามันจะมามันต้องมาเซฟนี้แหละทุกคน เซฟนี้แพงนะ เจ๊ดอกละสองแสนเลย โอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ย โอ้อือหือ ไม่แย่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  ไอ ไอของ ของอันนี้มันก็ หกหมื่นอยู่นะ ผมเนี่ยเอาเอากระสุนออกมาเลยเพราะว่ากระสุนรวมๆกันมันแค่ กี่หมื่นเองไม่กี่หมื่นสี่ห้าหมื่น โอเค โหตกใจนึกว่าของแดงมา แหม โอเคเดี๋ยวเรายังเหลือเสื้อนะ เผื่อในเสื้อนี่มี อะไรล่ะมีซีดงซีดีอย่างเงี้ยฝันสูงไว้ก่อน มามาก็เย่แล้วทุกคน เสียงใครวะเพื่อนเรานะ โอ้ โอเค เดี๋ยวว่าได้อยู่คน นึกว่าเกมนี้จะไม่ได้อะไรไอ้ซะแล้ว นึกว่าจะได้ฆ่าแต่เพื่อนนะทุกคน เขาไม่กล้าตามเรามาเลยนะเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้เป็นคนไทยด้วยนะคน ทำกับเราได้ไงวะ ถ้าคุณผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ คุณจำไว้เลยนะอย่าไป ปล้นเซฟใครนะ โอ้ กล่องดงกล่องแดงนี่มันต้องมีของดงของแดงหรือเปล่ามัน นี่ก็เฮียเฮ้ย โอ้ สองศูนย์หนึ่งแปดหมื่นห้า ซีดงซีดีนี่ต้องมาแล้วไหมนี่มันต้องมาแล้วไหม เพิ่มโอ้เฮียอะไรวะนะโอ้โหเอาได้อยู่นะ จานนี้กี่หมื่นวะสองไหมโอเคเรามาดูกันครับผมว่าจะออกเท่าไหร่ อือหือ ได้อยู่นะสองแสนสามแม่งไม่ค่อยต่างกับเกมก่อนหน้านี้เลย แต่ไม่เป็นไรเราก็ อิ่มๆอยู่นะสองเกม แต่ก็ ผมก็ไปแตกมาก่อนหน้านี้แล้วแหละไม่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 ได้สองเกมติดกันหรอกก่อนนี้ก็เล่นแมปไล่มาก็ดาวก็ลดไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอก <laughs> โอเคทุกคน สองเกมได้มาสี่แสนสำหรับนอติกนะก็ดีอยู่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ ผมอยากรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย